เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
บนฝั่งขวา
เยอะเยอะเยอะโอ้โหสองตัว มาสองตัวงี้สู้ไงอ่ะ
เอาทางนู้นเอาทางหลัก เดี๋ยวเราจะไปการรันเอา
โนไฟฟ้าโนไฟฟ้า เปิดได้เลย
โนไฟฟ้าเหรอ
ออกไม่ได้แม่งเอ้ย
แคทใครรันเอา Hey yo what the ฉันได้ยินเสียงคนรันเอาต้องยิม
ขอโทษใจเย็นดี
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
Watch out watch out watch out watch out
ตัว
เป็นปุ๋ยไปซะ
นะน้อมรับคำท้า
ทรอนอยู่ในไซส์ ไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนี้กันโดนกูได้ยังไงเอาไง เรียบร้อย ไม่ต้อง run out ออกมานะ มึงอยู่กันนี่มึงอยู่ข้างใน site กันไปเลยนะ
ใจตัวเอง
เดือ
มัน
มองตาลว่ะ
มาแล้วแถวนี้มาแล้ว
Hey yo what the fuck
บอกเลยว่า
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน
มองตาลมองตาล
นั่งยิง
แถวเนี้ยแถวเนี้ยมาแล้วเสียงอ่ะ
มีมองตาลมานะ
เดี๋ยวใกล้ใช่ไหม
โง่ โง่
สวย
เอาชิบหาย
เอาเฮ้อเยเกอร์ดีกว่า เปิดมันเลยรู้เปิดแน่ๆยิงกล้องกูแล้ว ร้อยจ้ะ
โอ้ยยิงไม่ทัน เขาเห็นเราก่อนซีโร่มาวิลิกอยู่บนหัว
Wait a minute.
What the fuck
ผมว่ายังเหลือว่ะเหลือให้เก็บ
เหลือให้เก็บชัวร์คิดว่า น่าอยู่น่าจะ on site กันน่าจะ on อีก site หนึ่งแล้ว
ไม่เหลือจริงด้วยว่ะ
เหลือจริงด้วย
ขอบคุณครับ
มายิงแล้วจังหวะนี้
Wait a minute.
อุ้ยมีคนเล่นนี่อยู่
ไอ้ตัวเดินนักแรง
drop shot
แล้วจังหวะนี้มายิงแล้วแค่ตาย
เมสโตเล่นกล้องเพลินโดน drop shot
หลังรูใน site หลังรูใน site มาทางเนี้ยระวังมันมีรู
เห็นอะไรไหมฮะทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ
ไปฮะ
นอนไหมนอนไหม จาไหม
นอนนอนนอนรอนอนรอ ย้ายคุณอารินรอให้
Later.
มันมาใครเขา เสด็จโดนใครเกือบตายเลย
You want to play? Let's play.
One, two, three.
อ่ะพร้อมแล้วฮะ
ฟีดหลบเข้าไปในฟีดตัวหนึ่งอยู่บันไดแดง
กันดักเอาคอนเทนต์สตาร์เกียว
โล
วิอธิบาย
เผาเอาเลย
เลย บึ้ม
เฮ้ย
เย้ย
มีโดนอ้วงโดนครับ โอ้โหมาโอสามเล่นตรงนี้โอ้ย เจอโอสาต้องมีต้องพกไอ้อิมแพกอะ
You're the last one. Complete the mission.
แรงไม่ทัน
เหลือแต่ sniper ละ งานงอกก็
ไม่ sniper
You want to play?
เฮ้ยด้านนอก
แรงไม่ทันเมื่อกี้
มันรัดเอาจากด้านล่าง
โอ้โห
ลืมเจ็บ
ลืมเจ็บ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 
sniper
เอาอย่างเอาจังคุณซีโร่เอ็ดได้ไหมเอ็ดไม่ได้
ลืมเจ็บมีดเลยมีดเลย เอ้ย
ไปปะล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
สักตัวอีกสักตัวครับอีกสักตัว
Later.
อาจจะมาอาจจะมา
ไง